ก็สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับ Queendom ที่ห่างหายไปนาน มันรอบ semi-final ใช่ไหมคราวนี้
ใช่อันนี้เป็น เป็นรอบ semi-final ซึ่งแบ่งทีมจากการ อะไรวะ ลืม
จำไม่ได้ ไม่ได้ดูนาน
เออ คือมัน อ๋อ แบ่งทีมจากไอ้นี่ ดูสิ week week นั้นเราดู week นั้นเรานั่งดูที่ที่มันแบ่งทีมเอาเพลง เพลงแบบว่า แนวแบบว่าน่ารัก แนว fairy tale แล้วก็แนวแนว fierce อ่ะ
อ๋อ ไอ้นี่ ไอ้ที่มันให้เป็น เอ บี ซี แล้วไปขึ้นรถ อ่า
เออ
ที่บอกว่าที่ที่ใครมันจะไปด้วยกันว่า จี อู กับโจอาไปด้วยกันนี่อย่างฮามันไปด้วยกันจริง
อ่าอ่าที่ที่มัน ที่มันลงลิฟต์มาแล้วก็มันจะมีสามทางให้ให้ให้เดินเออ
เออ
ก็คือแบ่งทีมจากตรงนั้นแบ่งทีมมาจากตรงนั้นเออประมาณนี้
เออ แล้วจากนั้นก็ไม่จากนั้นไม่ให้ดูอีกเลย
เออแล้วก็มันก็อีก week นึงมันเป็นเหมือนแบบเป็นย้อนหลัง ซึ่งไม่มีอะไรมันเป็นเหมือนแบบถ่ายย้อนหลังให้ดู
อ่า เป็นแบบตอนตอน recap
อืม feel feel แบบตอนพิเศษไม่มีอะไรเลย แล้วก็มา week นี้เป็นรอบ semi-final วงแรกวงแรกที่ขึ้นแสดงจะเป็นอ่าเพลง
อืม อืมซึ่ง
I Do
ไอ้นี่ ไอ้พัชชิลลิง
เอาพัชชิลิงก็จริงๆอ่ะดูรอบไลฟ์ไปแล้ว
อืม
ดูสดอ่ะ ดูไปแล้ว แต่ว่าขอมารีขอมา recap
ดูเมื่อวานไปแล้วใช่
เอางี้ขอ recap อ่ะมาดูมาดูอ่ะมาดูเพลงแรกก่อน
อูยอน อูยอน เค อะไร ยอนโฮ ยอนฮี กงจูนิม จบแล้ว ซูยุน ซูยุน แต่ของเพิร์ฟอันเนี้ย unit เนี้ยแม่งคือเสียงแม่งเข้ากันหมดเลยนะ
ใช่
เหมาะกับเพลงอ่ะ
อ่าอ่ามันไม่ได้แบบว่ามีคนแบบเด่นออกมา balance balance
แต่เคแม่งโกงไอสัตว์เหมาะกับทุกเพลง เสียงอะ
ควีนวอคอลครับทำไมนะครับ
เพลงไหนก็ได้หมดอะสไตล์ไหนก็ได้
ก็ก็ก็ได้อะครับ ก็คือเอางี้ไอ้เหี้ยถ้าวงเดย์อะไม่มีเคอะแม่งอืมแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวก็รู้
บอกเลยว่า Mnet มึงเอาอีกแล้วนะ เลิฟลิฟนี่ gen gen ไหนวะ gen สามวะ ใช่ไหม
LOVEiS น่าจะนับเป็น gen ไม่สองก็สามว่ะจำไม่ได้ว่ะ ไม่รู้ว่ามันแบ่งปียังไงแล้วตอนนี้
ต้นสอง <coughs> ปลายสามหรือว่าต้นสาม
น่าจะต้นสามปลายปลายสองจุดห้า
แต่ตอนดูรอบไลฟ์ชอบเพลงนี้ ผมผมนะผมชอบเพลง
ถ้าดูตอนตอนดูเมื่อวานก็ชอบหนึ่งกับสามอ่ะสองเฉยๆว่ะ
เอางี้มีเคอยู่ทีมไหนผมชอบทีมนั้น
อ่า
แค่นั้น
แต่แต่ทีมเนี้ยเสียงแม่ง เหมาะกัน ทั้งเพลงเลย ไม่มีเสียงใครโดดออกมา ยกเว้นเคเนี่ย
คือโดดในทางที่ดี
อืม เสียงมันโทนเดียวกันแล้วมันส่งกัน เชี่ย ไม่รู้เหมือนคนญี่ปุ่นเลย
อืม นี่ดิ จังหวะการร้องเหมือนคนญี่ปุ่นจริง
เออโคตรเหมือนคนญี่ปุ่นเลย
นึกว่าเพลงญี่ปุ่นไปเนี่ย
เออ เนาะ ชื่ออะไรนะมิรุฮะ
เออ
เออคนเกาหลีแหละ อารมณ์ประมาณนะปาร์ตี้ชุดนอนเหรอแล้วโทรศัพท์เข้าอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่มันเอ้ยอะไรวะ มันแบบว่าอันนี้ แบบว่าแบบเพ้อฝันเพ้อฝันเขาเรียกเพ้อฝัน
อ๋อ หมายถึงเขาเหรอ
เออ เขาไง
อ๋อ
อะไรอ่ะ อยู่ก็โยนมาอะไร
ไม่รู้ว่าเห็นต้นต้นคลิปไอ้ต้นเพิร์ฟมันมีมันไอ้โทรศัพท์ห้อยๆอยู่ข้างบนไง
ก็
กลับไปดูเลย
อ๋อนั่นแหละเพ้อเพ้อฝันไงเพ้อฝันไง
อ๋อ
โทรศัพท์ห้อยๆนะ
เนี่ย
นะ เออเพ้อฝันเพ้อ
อะไร Dreamcatcher อย่างเงี้ยเหรอ
เออ ก็ เพลงเนี้ยผมว่าเอ่อด้วยด้วยตัวเพลงอะค่อนข้างดีละไม่มีอะไรเลยคือเบรกเบสเป็นเพลงฟังง่ายๆ
มันเพลงฟังง่ายๆไม่หวือหวาอะไรแต่มันดีไง
ไม่ได้แบบว่า เออเออ แต่ส่วนเพิร์ฟนั้นไม่มีอะไรเลยก็ก็คือพูดตรงๆว่า
ก็
ไม่ทำอะไรเลยดีกว่า
มันก็
ไม่
ถ้าให้มองมันก็คงประมาณว่าเอออันนี้คือเพลงสำหรับ New Song อ่ะไม่ใช่แบบเพิ่มพิเศษอะไรมั้ง
ก็เข้าใจมันก็มีพ็อปมีอะไรนะแต่ว่าหมายถึงว่าก็หมายถึงเพิร์ฟมันเนิบอ่ะมันไม่มีอะไรอ่ะ
อืม
เออถ้าเทียบกับ week ที่ผ่านผ่านมามันคือแบบมีลูกเล่นมีอะไรโชว์แบบว่าเป็นเพิร์ฟแบบโชว์ performance กันเต็มที่แต่เหมือน
ก็ถ้าให้มองก็คือเหมือนแบบภาพเล่ากันก่อนมันจะคือ
เออ
เหมือนเอาเพลงของที่มีอยู่แล้วอะมารีมิกมา นู่นนี่นั่นไปไงอะไรอย่างนั้น
เออ เข้าใจแต่ว่ามันทำ perf ออกมาได้ดีแล้วก็ตีความหมายของเพลงได้ดีไงแต่พอมาเอาเพลงใหม่ที่ถูกแต่งมาเพื่อมาร้องแล้วจัดทีมมามาใหม่เนี่ยมันก็ต้องแบบว่ามีมีการทำ perf คิด concept ใหม่อะไรอย่างงี้ให้มันดูดีหน่อยแต่นี่คือเหมือนแบบ
มันเหมือนเพิ่มเพลงรองอะประมาณนั้นแหละ
เออทั้งทั้งที่เนี่ยแม่งรอบ semi-final นะเว้ยแต่ที่ผ่านมาเป็นรอบแบบว่ารอบเหมือนรอบ bye รอบรอบ group stage นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแข่งกันอะไรเงี้ยแต่แม่งทำดีกว่ารอบนี้เยอะคือนี่คือแข่งเพื่อไปชิงรอบชิงแล้วแต่แต่ละวงคือแบบฮะมีแค่นี้กันเองเหรอวะอะไรเงี้ยไม่ได้ว่าความสามารถ
อืม
member นะแต่หมายถึงว่าไม่รู้ว่ารายการมันคิดอะไรให้ให้ให้แบบทำแค่นี้หรือว่าเขาตั้งใจให้ทำแค่นี้เออมันข้อจำกัดมันมีแค่นี้หรือเปล่า อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน I don't give I don't give up
ใช่ I don't give up
อันนี้เป็นวงที่สองทีมที่สองทีมที่สองอันนี้ขอเกริ่นก่อนเพลงเนี้ยพูดเลย
อ่ะ
โคตรคาดหวังเพราะว่าตัวตัว member ในในในทีมเนี้ยแม่ง fierce แบบว่า perf มันต้องแบบว่าปัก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 อ่ะคือมันต้องแบบว่าเออมันต้องแบบเชี่ยเชี่ยเชี่ยทุกทุกทุก scene อ่ะแต่เนี่ยรอดูเริ่มแสบตา
ไฟลุกอ่ะ ไฟลุกอ่ะ อ๋อนั่นแหละเพิ่มเนี่ยไม่ดีแค่ตอนเมื่อกี้ละ
ไม่ดูในไลฟ์อาจจะไม่ได้ตั้งใจดูมากไงเพราะว่ามันแบบมีกระตรงกระตุกบ้างมีโหลดบ้างไงอันนี้อันนี้คือ
เล่นโปเกมอนอยู่
ตั้งใจดูเลยมาคือจะตั้งใจดูเลย
เล่นในไลน์ให้มือแต่เล่นโปเกมอนอยู่อ่าเพลงนี้แต่งโดยบ๊อบบี้นะครับวงอะไรนะ
ไอคอนไอคอน
ไอคอนวะ
หรือมันเป็นเพราะท่อนฮุกของเพลงวะ
ไม่ ตั้งแต่ท่อนเริ่มละ ก่อนที่จะเข้าเข้าไอ้ verse สองอ่ะ มันจะมีท่อนที่ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ
เนี่ยก็คือดูจากเนี่ยดูอย่างเงี้ยคือ member มันดูใส่เต็มกันอยู่อะแต่ว่ามันก็เต็มที่อะแต่ว่าแม่งตอนดูใน
ไอไอไอเมมอ่ะมันแสดงความสามารถอยู่แล้วแต่รู้สึกว่ามันมันไม่รู้ว่ะจริตเราไม่ตรงกับ
อืม
เพลงนี้ด้วยมั้ง
จะไม่ผมผมผมไม่รู้นะว่าไทไทเพลงแต่ละคนเป็นไงแต่ว่าผมผมผมอ่าเอามองมันกลางแล้วกันผมฟังแนวแบบแนวนี้ได้เหมือนกันเพลงมันเพลงมันแบบไม่รู้ว่ะมันไม่มันจังหวะมันแบ่งเหมือนแบบว่าเหมือนคนละเพลงอ่ะเหมือนแบบหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสามสองสองสี่หนึ่งอะไรเงี้ยมันแบบแปลกๆอะ
เพลงเอ็นมิกเพลงเอ็นมิกยังโฟกว่ากูว่า
เออมันจะบอกว่าไปเทียบวง เอ็น มิก ไหมมันก็ไม่ใช่แต่ว่าจังหวะเพลงมันประมาณนั้นแหละแบบฟังแล้วแปลกๆเนี่ยสังเกตรอบ semi-final เล่น stage ตรงตรงข้างตรงนั้นแล้วก็มาเล่น stage อย่างนี้แล้วมีแค่เนี้ยมันมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
มันมันต้องเล่นไง
นี่คือถ้าไม่มีแสงสีข้างหลังแบบไฟแบบว่าวิบวับวิบวับนี่คือเหงาจัดเลยตอนตอนดูในไลฟ์
ก่อยนะก่อยอยู่นะไม่มีไฟมึงไม่
พูดตรงๆว่าตอนดูในไลฟ์เพลงเนี้ยผมแทบจะหลับอ่ะคือง่วงอ่ะ
ง่วง
ทั้งทั้งที่เป็นเพลงที่แบบว่าเพลงที่แบบว่า
ก็คิดดูว่า
เหมือนแบบ feel แบ็คพิงค์อ่ะเออ
เนี่ยมันควรแบบเออ
ไอ้เหี้ยคือเพลงเนี้ยผมแบบรอคือผมแทงเลยผมแทงตอนตอนมันจับทีมเนี้ยผมแทงเลยทีมเนี้ยต้องได้ในใจนะตอนแรกนะต้องได้ทีมเนี้ยเพราะแม่งมีแต่ตัว
อืม
fierce แต่พอมาดูเองอ่ะโอ้โหพูดตรงๆว่าผิดหวังผิดหวังจริง
เอาเอาง่ายๆนะแค่มีอ่าทีมนี้มีใครวีซอยอลืมเอลลี่อย่างเงี้ยนี่ก็คือแทบจะ main กูอยู่ในสามคนเลยกูยังไม่ชอบเลย
คือมันเพลงมัน girl crush แหละแต่แบบเออมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไม่รู้สิจริตคนเกาเขาชอบมั้ง
อ่าพวกอาจจะเป็นคนในห้องส่งเขาชอบแหละเพราะว่าเราไม่ได้โหวตหรือเปล่านี้เพลงนี้เนี่ยคือ มันก็เล่นเพิร์ฟทั้งทั้งที่พวกพ็อปพวกอะไรเนี่ยตอนต้นอ่ะมันก็เล่นได้แต่ทำไมไม่เล่นในเวทีด้วยงงงงมากตรงนี้คือในเวทีก็มีแค่เพิร์ฟเต้นมีลายเต้นอย่างเดียวเลยแล้วก็เงาเงาเลยแม่งเพลงนี้คือแบบคาดหวังจริงแต่แม่งเสียดายอ่ะ
สงสัยคาดหวังไว้สูงละ
พวกตัวเทพอ่ะมันก็อยู่แบบคะกลุ่มอ่ะเออเลยไม่ได้คาดหวังสูงมากแต่คาดหวังให้เป็นให้ให้ชนะเพราะว่าพูดตรงว่าพวกคนคนที่แบบดูดูแนวเนี้ยมันจะชอบอะไร fierce fierce เว้ยเห็นปะเออมันชอบอะไรแบบเหี้ยแม่ง
อืม
fierce fierce เท่ๆอะผมเลยคิดว่า
รู้ๆกันอยู่
เออผมเลยคิดว่าเพลงเนี้ยมันต้องได้แต่อันนี้หมายถึงว่าส่วนตัวนะแต่จริงๆเพลงเนี้ยมันได้แหละส่วนตัวคือยังไงเพลงนี้ต้องได้กลายเป็นว่าส่วนตัวผมอะเพลงนี้แม่งให้ให้แบบว่าให้อันดับสามเลย
จะบอกว่าจริตเราไม่ชอบมันก็ไม่ใช่แต่ว่ามันมันไม่รู้สึกว่ามันว้าวอ่ะแค่นั้นเอง
อืมแต่ member แม่งเก่งทุกคนเว้ยประเด็นเสียดายแค่นั้นไปเพลงต่อไปเลย
อืม
ต่อไปเลย
เพลงที่สามก็เพลง I Do นี่ก็รวมตัวแบบใสๆเหมือนกัน
รวมตัวแบบ คิ้วๆอ่ะ
อ่า
นี่เป็นไงขายเลย
ยูยอนยูยอนไทยเอสครับคนนี้ฝากด้วยครับ <laughs> ความรู้สึกแรกที่ดูว่าวันวานก็คือแบบใครแต่งงานวะ
ไม่รู้ว่านะเพลงมันเกี่ยวกับอะไรแต่แม่งเป็นคอนเซปต์แบบว่าชุดงานแต่งเลยตอนตอนดูเออ
Wedding อ่ะแล้วมันจะมีท่อนหนึ่งอย่างชอบเลยมึงเอามาเป็นท่อนได้ไงเนี่ยอันนี้แชรินใช่ไหมจีฮันโจเฮวอนก็โจอา
คือเพลงเนี้ยมันให้อารมณ์เกิร์ลกรุ๊ปเว้ย
เนี่ยมึงนับกันเนี่ยเป็นท่อนด้วยเหรอ
จังหวะเหมือน แม่งเป็นเป็นท่อนที่เบรกจังหวะสัตว์เลยนะเว้ยไม่รู้ใส่มาทำไมดี
แต่มันดีนะ
มันมันดีไม่รู้ผมผมอะผมอะรู้สึกว่าไม่ชอบเพราะว่ามันขัด
แต่มันดีนะ
เพราะว่าท่อนต่อไปอ่ะมันมันเหมือนแรปมันเหมือนแบบว่า feel แบบ
มันตัด feel ใช่ไหม
ร้องเร็วอ่ะแล้วมันเอาไอ้ท่อนเนี้ยมาคั่น
เนี่ยภาพรวมของเพิร์ฟแม่งคือแบบเออมันมันธรรมดาแหละแต่แต่รู้สึกว่าถ้าเทียบกันแล้วอ่ะอันเนี้ยมันยังดูแบบว้าวกว่า
มันเป็นแบบว่า
ใครมันแบ่งท่อนอย่างนี้มาวะ
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
แต่ แต่เลือกแบบว่าเลือก vocal ได้ถูกนะ เพราะเสียงจีฮันโบลาใกล้กันใกล้กันเลย
เสียงแหลมเสียงแหลม
มันไม่ มันไม่โดดจากกันอ่ะ อันนี้ก็อูอามาเมื่อกี้ น่าจะมินซอป่ะจำไม่ได้
เนี่ยให้ทุกคนสังเกตนะครับ นี่คือรอบ semi-final ของสามทีม ซึ่งแม่งเล่นแค่สองเวทีแล้วแบบไม่มีอะไร นี่คือ semi-final ครับผม
แล้วกลับไปดูไอของ
อ่ะไอ้รอบพวกนั้นนะไม่รู้ไม่รู้ว่าเรียกรอบอะไรพวกอ่ะเรียกว่าพวก
Fighting หรือดอกซุนอ่ะ
group stage อะไรเงี้ย รอบพวกนั้น
แต่เมื่อวานตกใจจริงๆกับวีคที่แล้วที่ยอนฮีขึ้นไป top เจ็ดได้
คนโหวตคนโหวตแล้วขึ้นไป
ไม่คิดว่าจะมีคนโหวตไง เนี่ยโคตรบิวอ่ะ มันเล่นจังหวะยิงโพสกับท่อนอย่างเงี้ยแม่งเหมาะนะ
ก็เพลงนี้ก็ให้ลมแบบ girl group girl group girl group เลย อืม girl group
ถ้าให้เทียบกับเพลงอะไรเหรอ ให้ความรู้สึกเหมือนตอนไอ้เพิร์ฟพันเปอร์เซ็นต์ประเดี๋ยวสี่แปดอ่ะ
เพลงเพลงนี้ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรวะก็ก็ดีอ่ะเออมันก็ดีไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรอ่ะก็ดี
มันก็ดีอ่ะ มันธรรมมันธรรมดาน้อย มันน้อยอะแต่แต่ก็ก็ดีอ่ะ
ใช่แต่แต่คือถ้าถ้าเออไปเทียบอ่ะมันธรรมดานะมันไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันธรรมดาแต่ว่ามันก็ดีอ่ะอืมมันธรรมดาแต่มันดี
มันธรรมดาทั้งสามทีมแต่มันดีอ่ะ เทียบกับอันก่อนหน้าก็ อันแรกอ่ะ มันก็ธรรมดาแต่ก็โอเค พอได้โอเคอยู่
ก็ ก็รายการมันก็สรุปผลไปแล้วใช่ไหมว่า ในสามทีมเนี้ย
ใครออกบ้าง
เออไม่คะแนนก่อนสิในสามทีมเนี้ยก็คือเพลงเพลง I_DGA อะ
I D G A อ่า
ได้ที่หนึ่ง ซึ่ง ที่หนึ่งมันได้คะแนนเพิ่มบวกไปอีกใช่ปะสามหมื่น
ไม่ไม่แน่ใจว่าใช่ที่ที่บอกสามหมื่นคืออันนี้หรือเปล่านะ
เออแต่อาจจะใช่อาจจะใช่อาจจะใช่เพราะว่า มันเป็นคะแนนรอบ semi ไม่งั้นพวกที่คัดคนตอนคัดออกมัน มันต้องมันตกเลยถ้าไม่ไม่มีคะแนนบวกน่าจะใช่แล้วแหละเป็นคะแนนรอบนี้ก็คือ
อืม
ใครอยู่ทีมนั้นก็ได้ไปคนละสามหมื่น ก็บวกไปสามหมื่นคนละสามหมื่นไป ซึ่งนั่นแหละผมมองว่า
อืม
ทำไมทีมนั้นได้ที่หนึ่งเว้ย แค่นั้นแหละ ผมไม่รู้ว่าคะแนนนี้มันมาจากไหน เพราะเพราะผมอะเพิ่งมาเพิ่งมาดู week นี้ ผมไม่ได้ตามของโหวตกันที่ไหน อาจจะเป็นพวกห้องส่งนี่แหละโหวตเหมือนเดิม ซึ่งพวกคุณแม่งแต่พวกคุณแม่งสุดยอดมาก
วะ
ตั้งแต่รอบรอบนั้นละ ตั้งแต่รอบตั้งแต่รายการเปิดมาพวกคุณโหวตอะไรกัน
ตั้งแต่รอบแรกแล้วอะ
เอาไปเลยเนี่ย เอาไปเลยนิ้วเนี้ยนิ้วเนี้ยนิ้วโป้ง
อืม อืมก็บอกแล้วรายการเหี้ยเนี่ยมันวัดกันที่แฟนคลับใครเข้ามาเยอะแค่นั้นแหละ
เอาไปเลย เออเหมือน เหมือน feel แบบมาโหวตแบบว่ากูชอบใครอ่ะกูโหวตคนนั้นแหละ
มันเป็นข้อเสียของ
อืมอืม
รายการ Survival ของอย่างนี้เว้ยไม่ว่าจะเป็นอะอย่างเงี้ยพวกเดย์มาแล้วอย่างเงี้ยก็เหมือนกันหรือแม้แต่ไตพวกที่เป็น Survival หาเคนนีเข้าไป
อืม
เดย์วงอ่ะก็เหมือนกันเห็นตัวอย่างว่าหลังตั้งแต่ปาดิวจนถึงเคปเลอร์ไอ้เกิร์ลพาเน็ตอะ
อืม ได้เห็นกันแล้วชัดนะถ้าถ้าทุกคนตามติดตามรายการ
เห็นกันชัด
Survivor ของ Mnet นะ
ๆถ้าดูกันจริงๆอ่ะจะไม่
เออทุกคนจะรู้นะว่า
ถ้าดูกันจริงๆจะรู้ว่าหมายถึงอะไร
แม่งเราชอบคนคนของเราอะใช่ เราชอบอ่ะสมมติเนี่ยในเนี้ยผมชอบคนนึงเงี้ยแต่แม่งคนนั้นน่ะ ไม่ได้เก่งเท่าอีกคนนึงแล้วเกิดรอบจริงอ่ะเขาตกรอบอะผมไม่เสียใจนะเพราะว่าเขาเก่ง
อืม ก็ถ้าใครเก่งกว่าก็เข้าไปสิเออ
เออ แต่ Mnet มันไม่ใช่อย่างนั้นครับพลิกโผนะครับเผลอๆเจ็ดคนเนี่ย
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
ไอ้ที่โหวตเนี่ยของ week เนี้ยอาจจะไม่ได้เดย์
ไม่ได้เดย์
ไอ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 ผู้ที่ขึ้นไปนั่งเนี่ยเผลอๆไม่ได้เดย์เนี่ยเห็นเห็นนานะอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้เดย์ ไม่ได้เดย์
พลิกโผรอบสุดท้ายแม่งแตกไม่รู้เรื่องเลยนะตกรอบนะงงเลยนะตัวตัวเมมมาเก่งมากเลยแล้วแต่หมายถึงว่ารายการแม่งล็อกผลแล้วไอ้เหี้ยคือเห็นชัดๆเลยว่านานะแม่งอ่ะติดละติดละคนหนึ่งชัวร์เลยล้านเปอร์เซ็นต์นะติดคนหนึ่งนะยอลืมโคตรชัวร์เลยว่าสองคนเนี้ยติดได้เดย์ชัวร์
ไม่ได้เดย์ ไม่รายการมันอย่างนี้แหละ คิดว่าวีซออาจจะด้วยอ่ะ
อันนี้ผมไม่รู้แต่แต่สองคนเนี้ยชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยผมให้เลยสองคนเนี้ยติด
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน <laughs> รอบ final ตกรอบเหวอนะเหวอทุกคนก็เหวอไม่รู้ว่าจริตคนคนอื่นเป็นยังไงแต่ว่าความสามารถเขาส่งมาให้เราเห็นว่าใช่เขาควรได้เดย์เออประมาณนี้
ไม่ได้เดย์ คือ ใช่คุณคุณอวยเมนได้แต่แต่ก็จะไปด่าคนที่เขามองที่ความสามารถก็ไม่ได้เลยเพราะว่าเมนตัวเองผมยังไม่อวยเลย
อืมก็ก็ถูกบางทีเมนเราไม่ได้เก่งเท่าเขาเราต้องเราก็ต้องยอมอ่ะเออเราต้องยอมแต่ไม่รู้ว่า
ยังด่าอยู่เลย อืม
Mnet นะครับอืม
ก็จะเด็ดคนนะว่ากันไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
ขอเสริมนิดนึงไอรายการส้นตีนอ่ะแม่งไม่เราจะเลิกจะตัดไอเขาเรียกนะ Evil Cut ของ Mnet ใช่ไหมที่เขาเรียกกันอ่ะ
อ่าที่แบบว่าตัดซีนที่เหี้ยของ member ให้ดูแบบว่า
ซีน เออ
เรียกดราม่าเป็นคนเป็นคนเหี้ยเอาอย่างนี้ตัดตัดให้ดูเมมเมมคนนั้นเป็นคนเหี้ยไปเลยอ่ะ
ซีนนางร้ายเออ ดู อาทิตย์แรกๆไอแชนแชยอน
อ่า
อ่าไปไงล่ะพอไอแชนมาถอนตัวไปปุ๊บโบลาแทน
บิน หาและหาเหยื่อหาเหยื่อโบลาโดนโดนไปทั้ง
อืม โบลาเสร็จอ่าโบลาเสร็จเดี๋ยวก็วนกลับมาเป็นตอนนี้ก็ไอไออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยโจอาโดนยอนฮีโดนจีฮันโดนนานะโดนโดนไม่หมดเลยนิดนึงมึงก็เอาอ่ะคิดดู
week ไม่ก็ Mnet นะ Mnet Mnet
อืม Mnet แม่งโคตร Mnet เลย
ไม่รู้ว่าหลังหลังกล้องหรือว่าตรงหลัง cut เขาเป็นยังไงแต่ว่าคือนิสัย member คงไม่ได้เป็นอย่างนั้นอ่ะ
ก็นะ Mnet always Mnet ก็สุดท้ายก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็คง final แล้วมั้งจำไม่ได้นะตอนแรกนึกว่าอาทิตย์นี้ final นะซ้ำอ้าวเปิดมาทำไมยัง semi-final อยู่วะ
เอออาทิตย์หน้า
ไอ้สองเพลงสุดท้ายสองเพลงสุดท้ายนี่ก็แย่งแย่งกันชิบหายไววอดเหมือนกันเนี่ย
ก็คือสอง
ไอ้ที่
สองสองเพลงสุดท้ายมันแอบแอบพูดเลยแล้วกันเพราะว่า
อืม
เดี๋ยวคนก็ไปหาดูกันอยู่ดีอ่ะ มันจะแบบมันจะมีสองเพลงที่ที่รายการให้มาสองเพลงแล้วให้ให้
เป็น
member ไปเลือกเองเลยเดินไปเลือกเองเลยคือคือเขาจำกัดประมาณเจ็ดแปดคนป่ะจำไม่ได้เหมือนกัน แต่คือห้องนั้นอะล้นล้นเลยแต่อีกห้องหนึ่งอะ
อ่าถ้า
แม่งเหลือแบบเหลือแบบเหลือที่เยอะมากอะคือมีประมาณสี่ห้าคนอะในห้องนั้นเออ
ชื่อเพลงนะ Been There กับ Last Piece อ่าก็คือให้เมมอ่ะเปิดฟังแล้วชอบอะไรก็เข้าห้องนั้น
เออ ใช่
ส่วนการเลือกทีหลังเนี่ยไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกัน ก็ เดี๋ยว ไว้อังคารหน้าเดี๋ยวก็รู้แหละ ว่าไอ้ที่เราๆกันเนี่ยจะเป็นไงต่อให้
ครับ
โอเคก็ประมาณนี้ครับผมไว้เจอกัน